โอ้โห พี่น้องครับวันนี้เฮียป๋องเอาไม้มาฝากน้าเล็กนะ เนี่ย น่าจะเป็นต้นเงินไหลมาฮะนะ ลักษณะของเขาก็ ใบด่างๆซะด้วยฮะนะนี่ฮะ สวยงาม นะ ลักษณะใบเขียว ด่างขาวเนี่ย ด่างไม่มากหรอกนะแต่ว่าก็โอเคนะ ไม้มงคลนะปลูกไว้เป็นไม้ประดับไม้ฟอกอากาศ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้สุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็ก ได้ไม้มาปลูกอีกแล้วนะ ก็เป็นน่าจะเป็นตระกูลของเงินไหลมา เฮียป๋องบอกว่าเห็นอยู่หลังบ้าน ขุดทิ้งเขาขุดทิ้งอยู่ <laughs> มันมีลักษณะใบออกด่างๆนี่ก็ โอเคนะ บอกว่าจะเอาหรือเปล่าน้าเล็กบอกเอานะ เอาไม้มาเหอะนะ ปลูกเป็นไม้ประดับ นะได้แค่ต้นหนึ่งเดี๋ยวต่อไปมันก็ขยายได้หลายๆต้น ก็อยู่ที่ไอเดียของเราฮะอยากจะตกแต่งให้มันสวยๆยังไงมันก็ได้นะ มีดีกว่าไม่มีฮะนะมีไม้ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลไม้ ประดับไม้ฟอกอากาศ เป็นลักษณะไม้เถาเลื้อย ก็ปลูกง่ายนะ ก็แค่ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนก็สามารถที่จะเกิดได้นะ ถ้ามันยาวก็ ตัดทิ้ง ให้มันเกิดหน่อแตกหน่อใหม่ มันก็จะเป็นพุ่มสวยงาม ช่วงนี้กระแสไม้ด่างมาแรงฮะเนี่ยเห็นด่างๆอย่างนี้จัดไว้ก่อนนะนะ ก็ไงก็ขอบคุณเฮียป๋องมากเดี๋ยวไปปลูกกันดีกว่า นี่น้าเล็กก็เตรียมไว้แล้วฮะ กระถางดินพร้อมนะ ปลูกไม่ยาก เนี่ยก็วางลงเนี่ยใส่ดินแล้วก็ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยออสโมโคสนะน้าเล็กโรยลงไปแล้วข้างล่าง แล้วเราก็เติมดินเข้าไป อ่ะก็เติมดินเข้าไปแล้วฮะนะ ก็แค่ เอาดิน กับมะพร้าวสับ ผสม ใบก้ามปูเนี่ยแหละเนี่ยใส่ลงไป เนี่ยปลูกง่ายๆฮะนะพวกนี้เขาชอบในแบบร่มรำไรนะสามารถ เอาประเดประดับตามมุมต่างๆได้นะมุมระเบียงมุมอะไรก็ได้นะใบสวยฮะเนี่ย เนี่ยแหละเงินไหลมาครับผม อ่า ก็น่าจะเป็นโชคเป็นลาภนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเงินก็ไหลเข้าสู่กระเป๋าน้าเล็ก แน่นอนฮะ เดี๋ยวไปรดน้ำกัน ปลูกแล้วก็เอามาไว้รวมกลุ่มกับเนี่ยแหละ ไม้ตระกูลเดียวกันเนี่ย ต้นออมเงินออมทอง เดี๋ยวพักฟื้นกันอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวก็คงงามฮะเนี่ย เนี่ยไม้มงคลเนี่ยปลูกใส่กระถางอย่างเงี้ย ประดับเนี่ยสวยงามจริงๆฮะนะ เห็นแล้วเรามีความสุขนะเช้าๆมาจิบกาแฟชมโอ้โหมันสดชื่นจริงๆฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ พามาชมการปลูกไม้ประดับสวยๆที่เป็นไม้มงคลที่ชื่อว่าเงินไหลมานะ ไม่รู้ว่าใบด่างหรือเปล่าฮะนะเห็นมันลายๆด่างๆนี่ก็ คิดว่าด่างหมดแล้วฮะนะ ไม่เป็นไรฮะ ยังไงเราก็ชอบจะด่างจะเขียวจะยังไงก็ช่าง นะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ